โอ้ย เด็ดผักบุ้งใส่มาม่าหน่อยนะครับผม ผักบุ้งของเรา นี่ครับ ยอดอวบๆ ทั้งนั้นเลย นี่เดี๋ยวเด็ดเดี๋ยวก็ออกใหม่อีกนะฮะ โอ้ย เอา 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 นี่ฮะ เด็ดผักบุ้ง ใส่ต้มมาม่าสักหน่อยนะครับผม ซดน้ำร้อนๆ เช้าๆ อันไหนเหนียวๆ เราก็เอาแค่ปลายๆ ครับ แค่นี้ก็โอเคแล้วเนี่ย มีผักบุ้งหน้าบ้านไว้เด็ด ต้มจิ้มน้ำพริกได้นะฮะ ครับผม ใส่มาม่าสักหน่อยนะครับ เช้านี้ซดน้ำร้อนๆ อากาศครึ้มๆ ผักบุ้งหน้าบ้านครับผม แจ๋วเลยนะครับ ผักบุ้งใส่ต้มมาม่าเรียบร้อย ซดน้ำร้อนๆ เช้านี้ครับผม